สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อ มาดูน้องนาและ คนอื่นๆตัดผักกันนะครับ แต่ก็คงจะเป็นน้องนามากกว่านะครับ ครับและผมเองนั้นนะครับก็จะปล่อยให้น้องนานะครับเป็นผู้ เล่าเรื่องการตัดผัก นะครับ และก็ดูภาพกันไปนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นจะขอย้อนกลับมาพูดเรื่องการปลูกผักบุ้งนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ และทำอย่างไรถึงจะ ปลูกผักบุ้งนะครับครับการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ก็จะต้องมีการเตรียมตัวพอสมควรเหมือนกับหลาย ๆ อาชีพนะครับ แต่ผักบุ้งจะไม่เหมือนอาชีพ การทำนาและเลี้ยงกุ้งนะครับ ผักบุ้งนั้นเราจะต้องดูลาดเราเกี่ยวกับเรื่องตลาดก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการทำนาและเลี้ยงกุ้งนั้นนะครับ เรามีเงินก็สามารถ ทำแปลงดินและ ทำบ่อจะทำนาหรือเลี้ยงกุ้งก็สามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนผักบุ้งนั้นนะครับ เราจะต้องดูเรื่องตลาดให้ดีๆก่อนนะครับว่าการปลูกผักบุ้งแล้วเราจะไปขายที่ไหนอย่างไรนะครับ ครับผมก็จะขอพูดดังนี้นะครับ จะมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักบุ้งนั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ครับก็ ผมเองก็เคยพูดมาหลายรอบแล้วนะครับ หลายคลิปแล้ว ก็คงจะเป็นผู้ติดตามรายใหม่ๆนะครับ ที่ขอเข้ามานะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ครับก็ผมจะขอพูดดังนี้นะครับ การเตรียมตัวในการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับหนึ่งเราก็มีที่ดินนะครับ หรือแปลงดิน และในแปลงดินของเรานั้นก็ควรที่จะมีคันดินนะครับ ที่สามารถ กักเก็บน้ำได้นะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่เหมือนของผม เพราะว่าของผมนั้น จะพัฒนาและ ดัดแปลงมาจากบ่อกุ้งนะครับ คันบ่อของผมจึงใหญ่นะครับ สามารถเก็บกักน้ำได้ดี แต่ สำหรับ หน้า ลายใหม่ ๆ ที่คิดจะปลูกผักบุ้งก็เป็นแปลงนาปกติทั่วๆไป แต่ว่าคันดินนั้นนะครับ ควรที่จะสามารถกักเก็บน้ำได้ เพราะผักบุ้งเอง ผักบุ้งนั้นเขาก็จะไม่ชอบ น้ำ1วันแห้ง2วันแห้งอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่ชอบแบบนั้นนะครับ เขาก็ชอบเหมือนกันที่ว่า อาทิตย์หนึ่งหรือ10กว่าวันเราจะเติมน้ำทีถ้ายุบอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ครับหลังจากที่เรามีแปลงดินแล้วนะครับ และมีคันดินที่สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ แหล่งน้ำนะครับที่เราจะสามารถนำมาใช้ในบ่อผักบุ้งได้นะครับ แหล่งน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ ก็คงเรื่อง แปลงดินและแหล่งน้ำนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องพูดมากนะครับ เราไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องบรรยายมาก เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำและแปลงดินนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่สามารถมาปลูกผักบุ้งได้นะครับ ครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ขอให้ความสำคัญค่อนข้าง มากที่สุดนะครับ และผมเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการปลูกผักบุ้งนั้นเราจะต้อง มีตลาดรองรับก่อนนะครับ หรือถ้าเรายังไม่มีตลาดรองรับ หรือคนหลายๆคนที่ เคยมาเอาพันธุ์ที่บ้านของผมไปปลูก เขาเองก็ยังไม่ได้หาพันธุ์กัน แต่เขาก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า คงจะหาตลาดได้ แต่ก็คงจะเป็นตลาดเล็กๆ แถวๆบ้านย่านบ้านเรานะครับ แถวๆบ้านนะครับ ครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรายังไม่มีตลาดเลย เราก็ควรที่จะปลูกน้อยๆนะครับ ยังไม่มีแหล่ง ที่ค้าขายอย่างกับของผมนี้ก็ สามารถจะปลูกกี่ไร่ 20-30 ไร่อะไรก็สามารถทำได้เลยนะครับ เรื่องตลาดผมไม่เคยกลัวนะครับ ว่าผมจะกลัวว่าเราจะมี คนงานตัดหรือเปล่านะครับครับ คนงานก็คืออีกปัจจัยหลักหนึ่งในการทำผักบุ้ง ถ้าหากว่าท่านใดคิดว่าปลูกเองตัดเอง อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับเรื่องแรงงาน แต่อย่างของผมนั้นนะครับ ผมเองก็จะต้องใช้แรงงานของน้องๆเป็นหลักนะครับ ผมเองนั้นก็จะแค่ดูแลรักษาฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ถ้าเราต้องทำ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีที่ดินมีแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็หาตลาดรองรับก่อนนะครับ แล้วค่อยจะมาคิดปลูกผักบุ้งกันนะครับ ครับและผมเองนั้นมีความเชื่อนะครับว่า คนเราถ้ามีรายได้ทุกวันนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะครับ จะได้มากหรือได้น้อยนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกมากหรือปลูกน้อย หรือช่วงนี้ผักบุ้งราคาแพงหรือถูกอะไรจะขึ้นจะได้น้อยได้มากก็อยู่ที่ปัจจัยหลัก เหล่านี้นะครับ ว่าเราปลูกมากหรือปลูกน้อย ราคาจะถูกหรือจะแพงเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเรามีรายได้ทุกวันนะครับ จะมากหรือจะน้อยนั้นไม่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าขอให้เรามีรายได้ทุกวันก่อนนะครับ เพราะว่าผักบุ้งนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราสามารถ มีรายได้ได้ทุกวันนะครับ ถ้าอาชีพนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วจะรู้ครับ